Ford Ranger ฮะชมแม่รถสวยๆของเราครับ รีวิวให้ครบทั้งคันนะ โอ้โห มันแดงเฟอร์รารี่เลย คือแดงที่สุดแล้ว เพราะว่าสีมันแดงเดียวของฟอร์ดไม่มีใครแดงกว่าผมแล้ว คันนี้แดงที่สุดแล้ว เป็นตัว Smart Cab ครับ ยกสูงฮะ Ford Ranger ตัว Minor Change แล้วนะ ไฟหน้าตัวใหม่แล้วลูกค้าครับ ปี 2015 จดทะเบียน 2016 แล้วมาพร้อมกับการขับขี่แบบเกียร์ออโต้ สภาพสวยใสเหมือนรถป้ายแดงเลย ภายนอกสวยไม่มีที่ติ ไม่มีแม้แต่รอยขนแมวลูกค้าครับ ผิวใสมาก กระจกใสมาก กระจังหน้าโคตรสวยเงาเห็นหน้าผมเลย สวยๆฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับรอๆครับ minor change แล้วผมขายราคาแค่ 489,000 บาท ตัวนี้สภาพเหมือนใหม่นะ ลูกค้าฟังดีนะครับ ราคาประหยัดจากป้ายแดงไป 300,000 บาท ป้ายแดง 700,000 กว่านะ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ซื้อรถไปนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะขับฟรีไปก่อนนะครับ 120 วัน ไม่พอครับ ช่วยค่างวดอีก 3,000 บาท 6 เดือนนะ อธิบายครับ อย่างเช่นเจ้ารถคันนี้นะครับ ราคา 489,000 บาทนะผ่อนต่อเดือนเดือนละ 9,000 บาท ลูกค้าครับ เราช่วยค่างวดลูกค้า 3,000 บาท แปลว่าลูกค้าซื้อ Ford Ranger ตัวใหม่คันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นนะ แล้วที่สำคัญลูกค้าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยสามารถซื้อรถเราได้หมดนะ ลูกค้านึกอย่างเดียวเลยคือไกล วันนี้ผมกล้าการันตีคุณภาพตัวถังโครงสร้างรถผมนะ มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมการันตีเลยนะฮะคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนวันนี้คุณกล้าวัดใจผมจองมาผมเอารถไปส่งถึงบ้านระยะทางไม่ใช่ปัญหามีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่นะครับผมไฟแนนซ์ผ่านเอารถไปส่งอย่างเช่นทีมงานผมที่พิมพ์มาคุยกันตอนนี้ไปส่งรถที่ตรังนะอยู่สุราษฎร์แล้วนะครับขับรถไปส่งที่บ้านลูกค้าถึงที่นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเราส่งให้ฟรีนะครับผมคันนี้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ผมรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็มฮะเครื่องเกียร์กล่องหรือระยะทางไม่เกิน 10,000 กิโลเมตรครับผมแถมบริการช่วยเหลือ 24 โมงให้อีก 1 ปีครับ maintenance รถทุกจุดทุกอณูให้ลูกค้าก่อนส่งมอบรถครับเบาะสวยเบาะใสตึงๆฮะใหม่เอี่ยมฟองน้ำแน่นๆ ถ้าลูกค้าตามหากระบะสักคันหนึ่งอยากได้ cab เกียร์ออโต้นะขับไปไหนใครก็มองเอาแบบว่าขับใช้ยาวๆได้เลยคันนี้พี่ซื้อได้เลย